One, two, three, come on!
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ เกี่ยวกับรถไถดัดแปลงต้องพรรธน์พลคนรากหญ้านะครับ คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมรถไถดัดแปลงอีกหนึ่งค่ายของทางภาคอีสานนะครับ คลิปนี้ผมได้รับคลิปวิดีโอจากช่างเสกสรรอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะครับ ให้ผมนำมาลง YouTube มาเผยแพร่ให้กับ เอฟ ซี ทุกๆท่านได้รับชมกันนะครับ รถคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปบอกรายละเอียดกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับ ไปดูรายละเอียดกันเลยนะฮะนี่เป็นทรงรูปทรงนี้นะครับ เป็นรถลากจูงอย่างเดียวนะครับนี่ มีมังกรด้วยฮะไม่ใช่มังกรฟ้านะครับ <laughs> ดูฮะนี่เป็นคัน คันหน้านะครับนี่คันหน้าเป็นเหล็ก ซี สาม นะครับประกบกันแล้วก็ ตัวคันส่งนี้เป็นใช้แบบประหยัดนะครับ ใช้แบบประหยัด เป็นเหล็กแบนนะครับ เหล็กแบนสองนิ้วนะฮะหนาหกมิลนะใช้น็อตยึด ก็สมกับราคานะครับคันนี้ลงทุนไปเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะได้ทั้งได้ทั้งชุดเลยนะฮะถ้าใครที่จะนำมาให้ช่างเสกสรรทำนะครับ เพียงแค่นำโครงนำเครื่องมาให้นะครับ แล้วกลับออกไปในสภาพแบบนี้นะครับ ราคาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รวมทั้งค่าช่างรวมอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะ อุปกรณ์ก็มีอย่างที่เห็นนะมีพวงมาลัย นะฮะมีพวงมาลัยมี ล้อหน้าดุมล้อคันนะฮะมีระบบเกียร์แล้วก็ แบบนี้นะเลยนะแบบนี้เลยแหละ อันนี้เป็นตัวช่วยเลี้ยวนะครับ ช่วยเลี้ยวซ้ายช่วยเลี้ยวขวานะฮะ เป็นระบบโซ่นะครับ เป็นระบบโซ่ดึงเอามาไว้ข้างเดียว ใช้ส้นนะฮะใช้ส้นเป็นตัวช่วยเหยียบนะฮะ เราไม่ได้เอาไว้ข้างๆเกะกะ ลูกเตะนี่เป็นลูกเตะสองระบบนะครับนี่เป็นลูกเตะสองระบบมีเกียร์ low เกียร์ high ด้วยนะฮะเกียร์ low เกียร์ high ด้วย ถ้าวิ่งทางเรียบนี่ก็จะใช้เลย เกียร์ high จะวิ่งเร็วนะฮะลูกเตะอีกตัวหนึ่งนะฮะนี่เป็นแบบพิเศษของช่างสรรเลยนะฮะ พวงมาลัยนี่ก็น่ารักนะครับ ยางนี่ยังยางใหม่กระทะนี่เป็นกระทะรถยนต์นะฮะรถปิกอัพขอบสิบหกนะฮะ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามกับช่างเสกสรรได้เลยนะฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนี้ลากจูงนะครับ ไม่ใช่ไม่มีไฮดรอลิกนะครับ บอกก่อนนะครับว่าไม่มีไฮดรอลิกหน้า ไม่มีไฮดรอลิกหลัง ลากจูงอย่างเดียวนะครับ ถ้าต้องการไฮดรอลิกหน้า หรือว่าไฮดรอลิกหลังก็ราคาก็เพิ่มไปอีกนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดก็สอบถามกับช่างเสกสรรได้เลยนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ผม วางไว้หน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะฮะ นี่เป็นนี่ตัวช่วยเลี้ยวใช้ระบบโซ่นะใช้โซ่แล้วก็ใช้สเตอร์นะครับใช้โซ่ใช้สเตอร์ เกียร์นี่ก็เหมือนกันนะครับก็จึงถือว่าเป็นใช้โซ่ใช้สเตอร์แบบรุ่นแรกๆของช่างทั่วๆไปนะครับที่ นำมาประดิษฐ์นะฮะ เป็นอย่างไรถูกอกถูกใจกันบ้างหรือเปล่านะฮะ ถ้าถูกอกถูกใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยก็แล้วกันนะฮะเพื่อที่จะเพื่อที่จะได้นำคลิปใหม่ๆคลิปดีๆคลิปมีสาระมาให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันแบบต่อเนื่องนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้พรรธน์พลคนรากหญ้าสวัสดีครับ